สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาอยู่กันที่ ID4 นะครับถึงคิวของ ID4 แล้วในการเปิดกาชาเพิ่มโอกาสนะครับนาเดโกะกับชิโนบุนะ2ตัวเก่งนะครับ ส่วนเกียร์ก็ ตัดตามชอบนะถ้าเกิดได้ Ranger เปิดได้ Ranger ไวบางคนใช้ตั๋วกาชา5ใบ10ใบเปิดได้นะแบบนี้สบายนะเอา ruby นะครับไปเปิดเกียร์นะครับแล้วแต่จังหวะนะเกมนี้ว่ากันตรงๆนะครับเพิ่มโอกาสชิโนบุกับนาเดโกะ2ตัวเก่งนะครับคือมาไวเกินไปนะคือผมมองว่าถ้าผมเป็นทีมการตลาดเนี่ยให้ผู้เล่นเนี่ยใช้ ruby ใช้ตั๋วแบบใช้ไปให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มโอกาสจะได้แบบเหมือนกระตุ้นนะให้เติม ruby นะครับแต่ปรากฏว่ามาเลยนะไม่แน่มาแบบนี้อาจจะมาทิ้งทวนเนี่ยก็ได้นะในช่วงสัปดาห์สุดท้ายอันนี้ก็ต้องรอติดตามเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับส่วนเดือนนี้ก็คิดว่าผมว่านะทีมงานเนี่ยน่าจะแบบว่าปล่อยไปให้เรียบร้อยเขาจะได้แบบอัปเดตอะไรที่แบบเตรียมจะต้องอัปเดตนะผมว่าเกมน่าจะพัฒนาอะไรไปอีกเยอะนะครับส่วนเดือนนี้ก็มี Event Puzzle แต่ก็อย่าได้คาดหวังอะไรมากมาย น่าจะแจกโตฟรีนะครับก็คือน้องหอยทากนะครับก็เราดูว่าจะมีแจกอะไรเพิ่มเติมอีกไหม เกียร์เจ๋งๆอะไรก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังเนอะนานๆทีครับตัวเกมจะแจกเกียร์มีแค่รอบของเคโรโลนะที่เขามีการแจกเกียร์6ดาวนะครับเป็นการสุ่มนะรอบนี้ไม่รู้นะรอติดตามมันเอาเองนะกันนะครับโซน Ranger น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าตัวเก่งก็จะเป็นตัวของ ชิโนบุกับนาเดโกะนะชิโนบุนี่ผมว่าปั้น max ได้นะถ้าไม่มีตัว damage ธาตุไม้นะครับ นี่คือตัวนี้ปั้นเป็นตัวแรกของทีมได้นะครับอันนี้น่าจะรู้แล้วนะในคลิปก่อนผมบอกไปแล้วนะครับว่าความสามารถ hyper เนี่ยมันจะไปเพิ่มแร่ธาตุศัตรูนะครับสุ่มติด 70% นะครับตัวที่โดนนะมันจะสุ่ม ตัวไหนก็ไม่รู้นะตัวไหนที่โดนติดขึ้นมาเนี่ยแร่ก็จะติด buff factor ครับ200หน่วย200หน่วยนี่คือเบื้องต้นนะผมไม่รู้ว่ามีการเพิ่มมากกว่านี้หรือเปล่านะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทดสอบ อะไรเลยนะครับ ID หลักไปดูแล้วกันผมยังไม่ได้ไปแตะต้องเลยนะยังไม่ได้อัปเดตไม่ได้สลับร่างเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับว่า มันมีดีนะครับตรงที่ ความสามารถ hyper ครับรอบนี้มีความสามารถ hyper ใหม่2ตัวแล้วก็ น่าจะโอเคอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดเป็นลีกทั่วไปไม่ต้องซีเรียสนะครับถ้าเป็นลีกสูงนี่เขาใส่เกียร์ super combo ลดแร่นะใช้แร่ทีมไม่ถึง100ครับเพิ่มมา200หน่วยเนี่ย ก็อาจจะไม่ค่อยมีผลมากนักนะแต่ถ้าเกิดเป็นลีกทั่วไปเนี่ยโดนความสามารถ hyper นะครับขัดขวางแร่อยู่แล้วแบบว่าโอ้โหกว่าจะรีดแร่ขึ้นมาติดตัวมีผลนะบางคนแบบไม่ค่อยใส่เกียร์ลดแร่หรือไม่ค่อยมีเกียร์ดีนะครับมันก็ค่อนข้างจะมีผลชัดเจนนะตัวนี้เน้นนิดนึงเผื่อบางคนมาดูคลิปนี้ก่อนนะครับก็ damage หนักเอาง่ายๆเลย damage หนัก พลังโจมตีไกลเดิมเวล140 800,000 max 1.5 ล้านสูงมากครับพลังชีวิตก็เดิมก็สูงนะเวล140 3.7 ล้านนะครับ max 7 ล้านนะครับ skill 1กว้าง220จุดเท่านั้นนะ น่าจะ buff หน้าป้อมนะครับ cooldown skill 12 วิส่วน skill 2กว้างแค่240จุดนะแต่ว่ามันเป็น damage ทะลุมาตะนะครับแล้วก็ skill 1ก็เป็นทาง cri นะผมก็เลยมองว่า ค่อยๆเจาะไปก็ได้ติดแค่ skill แคบนิดนึงนะ ตัวนี้นะครับก็ตีเวทเดิมนะครับเวล140 803,000นะครับ max 1,500,000ตีหนักมากนะครับพลังชีวิตก็กลางๆนะ เวล143 ล้านจริงๆก็เยอะนะปกติแต่ใบพิบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับแล้วก็ max ครับพลังชีวิต5 ล้าน7นะครับ ค่าตั้ง skill ติดมาเป็นพิเศษนะตัวใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้ครับ skill 1กว้าง250 จุดก็น่าจะ buff หน้าป้อมนะฮิวเลือดแล้วก็สะท้อนนะครับสะท้อนนี่ใช้ได้ดีนะในการตียูเลตนะครับ ส่วน skill 2กว้าง330 จุดใช้ได้นะ damage ก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับ cooldown skill ปกติเลยนะครับความสามารถ hyper เหมือนกันนะส่วน2ตัวนี้ก็เอาตามชอบนะตัวปูนี่พอใช้ได้ครับถามว่าปั้น max ไหม ยังไม่ค่อยชอบขนาดนั้นนะ ผิดหวังครับซื้อภาษานี่เหมือนกันกลายเป็นตายง่าย status ดูไม่ค่อยดีนะเอาเบื้องต้นประมาณนี้แล้วกัน โอเคไปเปิดกาชากันครับ ตั๋ว มี9 9เปิดก่อนก็ได้ โอเค เราขยับตู้ก่อน ตัดมาก่อนหนึ่งรอบ เดิม ใช้หน่อยเอาให้แบบว่า สนั่นลั่นทุ่งกันหน่อยนะ ชิโนบุอึ๊บ นักบูเลยครับ เฮ้ยเราต้องบอกว่าเราจะตัวนี้ แต่จริงๆเราอยากได้หัวเหลืองมากกว่านะ ตัวไหนก็ได้มาเถอะ max แน่ๆนะครับ ID 3 ID 4นี่แบบ กบดำบานเลยทีเดียว ไม่ค่อยได้ปั้นนะก็เลยเก็บเอาไว้นะครับ คือน้องๆเล่นกันใหม่ๆส่วนใหญ่จะแบบว่าไม่ได้เกลือก็เลิกเล่นเลยหรือสร้าง ID ใหม่แบบนี้นะผมว่า ก็เหนื่อยนะครับนี่ตัวไหนเนี่ยโอ้โหตัวเก่า นึกว่าบราวไฟก็ยังดีนะบราวไฟได้มานะครับก็ยังถือว่าโอเคนะ โอ้โหทักบราว มาตึมเลย ชิโนบุเว้ยชิโนบุฮึบนะเหลืองเหมือนกันนะโอ้โหแต่เป็น รถเข็นเด็กโอ้โหเจ้าแม่ มาอะไรกันตอนนี้ ใจคอเริ่มไม่ดีแล้วครับจระเข้ จริงๆควรจะดีใจนะแต่ ID นี้มีจระเข้แม็กซ์1ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งมีแล้วนะครับแล้วก็ได้เพิ่มมาอีก1ตัว โอ้โหเดี๋ยวมันชอบมาใน ID ที่ว่าโอ้โหนี่หัวเหลืองหัวแกะอีกแล้ว ช่างหลอกลวงเราเหลือเกิน โอเค ดูแล้วเป็นการเพิ่มโอกาสที่เหมือนจะ หลอกลวงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่ไหวจะเคลียร์เลยจริงๆ300สุดท้าย สงสัยต้องหงอยแล้วมั้งหงอยแล้วล่ะ นี่ไง step เดียวกันเลยไปดูกาชาของวันนี้นะ เป๊ะเลยครับบอกได้คำเดียวว่าเป๊ะมากโอ้โห ตามมาหลอกหลอนเลยครับ เหนื่อยละเหนื่อยละ เข้าใจเลยนะ เวลาที่แบบว่าเฮ้ยเก็บสะสมรูบี้มาแล้วแบบเปิดไม่ได้นะครับโอ้โหมาอีกแล้วนะเจ้าแม่ ทักเจ้าแม่เจ้าแม่มาเบิ้ลเบิ้ล เพียบเลย ขอหน่อยโอ้โห จบเลยครับ โอ้โหเจ็บปวดมากอะไรมาจอกซ้ำแบบอย่างนี้นะ โอ้โหออกแบบนี้นี่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะ เนี่ยออกเป็นเซตซ้ำๆจับคู่อ่ะ เนี่ย แกะคู่แกะอย่างเงี้ยโอ้โหแดนคู่แดนเจ้าแม่คู่เจ้าแม่โอ้โหไม่รู้จะพูดไงเลยครับ อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเนอะคือ เอาจริงผมซีเรียสไหมมันก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆแหละเกมเนี้ยคืออย่างที่บอกว่ามันพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับคือถ้าใครที่คิดว่าจะเล่นเกมนี้ยาวๆเนี่ย ก็มันขยันเก็บกบแค่นั้นเองนะเปิดไม่ได้ก็เล่นต่อนะครับผมเองก็เล่นต่อนะ เนี่ย กบม่วงกี่ตัวแล้วเนี่ย10ตัวนะครับหอคอยของเดือนนี้นะครับก็เก็บไปด้วยนะสำหรับคนที่คิดว่าจะเล่นยาวๆมีคนถามอยู่เหมือนกันถ้าสมมติเพิ่งเริ่มเก็บเลยตัว2ตัวโอ้อันนี้ถ้าจำเป็นต้องใช้นะไปตีบวกแม็กซ์นะครับใช้ไปก่อนก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเก็บไปแบบหลัก10ตัวแล้วอันนี้ไม่แน่เผื่อตัวเกมครึ่งปีหลังเนี่ยที่ผมบอกช่วงเวลาที่เหลือของปีนี้เนี่ยมันอาจจะมีกิจกรรมแจกกบม่วงมาอีกก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยเรามีโอกาสนะครับที่จะปั้นตัวแสงและมืดแม็กซ์นะครับส่วนกบดำก็เก็บไปเรื่อยๆครับ เนี่ยผมมีกี่ตัวแล้วเนี่ย16 20 24 28 32 35 โอ้โหจะ40ตัวอยู่แล้วนะจากปั้นแม็กซ์ได้2ตัวแล้วนะครับไอดีนี้เนี่ย คือผมก็อดทนนะแบบว่าอ่ะไม่ได้ไม่เป็นไรรอเดี๋ยววันหนึ่งเผื่อเปิดได้ตัวเก่งนะครับอ่ะก็ปั้นตัวนั้นแม็กซ์เลยนะครับส่วนตัวเก่าๆเนี่ยถ้าไม่มีผมก็ไม่ไอ้นี่นะอย่าง ID นี้เนี่ย อันนี้คลิปอัดเอาไว้เมื่อคืนนะครับ PVP มันก็โอเคอยู่นะเนี่ยผมเล่นสัปดาห์นี้ครับเล่นไปแค่3ครั้งเองนะ มันก็แบบว่า พอไปรอดอยู่ครับ คือเปิดไม่ได้ตัวกันบินนะยังดีนะรอบนี้ที่ไม่ใช่ตัวบินตัวกันบินนะครับผมหวังว่าจะเป็นตัวภาคพื้นนะอ่ะแล้วก็โอเคนะก็ถือว่าเป็นตัวภาคพื้นที่ ยังไงดีอ่ะบางคนบอกไม่ชอบนะ ผม ก็มองว่าถ้าสมมตินะมีตัวดีแล้วเนี่ย อาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ผมมองไปที่เรื่องของความสามารถนะครับ ผมมองไปที่เรื่องของความสามารถนะครับว่า ถ้ามันติดดีเกินกว่า200หน่วยนะอันนี้เป็นข้อมูลเชิงลึกเบื้องต้นนะครับที่ผมแกะมาเนี่ยว่า buff factor เนี่ยมันขึ้น200หน่วยเดี๋ยวผมลองสุ่มหาดูดีกว่าID ที่ผมเปิดได้ผมยังไม่ได้สลับร่างยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ติดเอาไว้อย่างนั้นนะครับ อาจจะลองสุ่มหาดูดีกว่าว่าลักษณะเนี่ยของมันจะ เป็นยังไงนะครับอาจจะลองสุ่มหา ดูแล้วกันนะ จะเจอบ้างไหม หรือผมมีเพื่อนคนไหนเนี่ยID นี้มีเพื่อนคนไหนที่แบบว่า ทำเป็น hyper บ้างหรือยังนะอาจจะลองหาดูสักนิดนึงนะครับขอลองสุ่มดูก่อน เราจะได้รู้กันชัดๆนะครับว่า ความสามารถตัวใหม่นะโอ้แต่ลีกมันอาจจะยังไม่สูงนะคือผมว่าถ้าเกิดใครแบบมีตัว max นะครับน่าจะขึ้นลีกสูงกว่านี้แล้วนะ โอ้หรือว่าเราเปิดผิดช่วงเวลาผมว่าน่าจะเปิดรัวๆนะคือผมเนี่ย ID 1 กับ ID 2 เนี่ยเกมเปิดมาแป๊บเดียวผมก็เปิดเลยนะครับไปดูแล้วกันนะเมื่อวานได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ส่วน3และ4เนี่ยผมคิดว่ามันจะเพิ่มโอกาส ตอน4 ทุ่มนะแล้วมันก็เพิ่มจริงๆนะสุดท้ายมันก็เพิ่มโอกาสจริงแต่ก็ ไปดูแล้วกันนะโอ้ไม่อยากจะพูดเลย เหลืออีก2 ID ครับเดี๋ยวคงเปิดต่อนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาไล่รีวิวนะครับเดี๋ยวไปดูแบบเพื่อนแล้วกัน จะมีเพื่อนคนไหนที่บอกว่าอ่ะไปดูระดับสูงๆหน่อยสิ เปิดกันได้บ้างหรือยัง <laughs> ยังไม่เปิดเลยครับ หลังๆนี่จะเป็นสายฟรีกันหมดแล้วมั้งเนี่ย อันนี้คนไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ชื่อแปลกๆนะครับอ่ะรักๆยังเล่นอยู่นะ โอเคมาเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวตีหลายๆรอบเนี่ยคงเข้ามาเห็นคลิปนะเพราะว่าคนนี้เนี่ยเขามาแจกแต้ม ID หลักผมอยู่บ่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า ความสามารถ hyper นะครับ เพิ่มแร่ฝากศัตรูจับเป็นยังไงครับ ผมจะไม่ปล่อยตัวบินนะผมจะปล่อยตัวภาคพื้นออกมานะครับ โอเคเขาปล่อยตัวออกมาแล้วนะครับต้องประมาณ10วินะคือเขาบอกว่าต้อง10วิครับมันเป็น sub factor นะซึ่งเขาเขียนไว้จริงๆนะนี่ติดละ เฮ้ยเพิ่มขึ้นมานี่เห็นไหมโอ้โหมันเป็นปิงปิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิงปิงเดี๋ยวนับดูมันเพิ่มมา200จริงไหม เมื่อกี้1147ใช่ไหม อันนี้976เดี๋ยวดูนะครับ1147อุ้ยเพิ่มนานอยู่เหมือนกันว่ะ อ๋อเพิ่มคาอยู่แบบนี้เลยอ่ะ อุ้ยแบบนี้โหดนะ อันนี้เดี๋ยวโดนกันใหญ่เลยครับ เดี๋ยวจำไว้หน่อยนะ576เดี๋ยวผม แอบจดไว้นิดนึง ลีน่า576ใช่ไหม บิน1147นะครับ พัดก่อนพัดก่อน จระเข้976ผมจดไว้ละ โอ้โหมันติดคาไว้แบบนี้เลยอ่ะ โอ้ยอมูลเฮ้ยผมว่านะ ตัว นาเดโกะนะครับ นาเดโกะกับชิโนบุ ปั้น hyper max ไปเถอะ <laughs> ปั้นไปเถอะนะถ้ามันจะติดอย่างนี้นะคือผมว่าการที่จะแก้ได้ก็คือต้องฆ่า Ranger ให้ตายคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับไม่งั้นเนี่ย เละสิครับ เละเลยนะเดี๋ยวผมลองไปตี PVP ปกติทั่วไปดูเมื่อกี้ผมนับแล้วนะ ว่าตัวของลีน่านะครับ เท่าไหร่วะเนี่ยผมจดมั่วเลยเนี่ย เดี๋ยวลองไปตีกับ ขอทีมแบบธรรมดาธรรมดาหน่อยนะ เพื่อที่จะเช็คนะครับ ต้องดูได้ในสนามนะครับดูได้ในตัวเนี่ยมันยังไม่ได้หักค่าสมบัตินะ 7.5% นะครับหมูนุยาง1159นะครับ เป็น1359เฮ้ยเพิ่มมาทีละ200จริงๆแต่ว่ามันเพิ่มแค่200นะจระเข้776เหลือ เป็น976เฮ้ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ลีน่า376เป็น576อ๋อโอเคชัดเจนแล้วนะ ชัดเจนแล้วนะครับว่ามันเพิ่มมา200หน่วยไม่มีการเพิ่มเติมนอกจากนี้แล้วนะไม่เพิ่มแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราฆ่ามันไม่ได้เนี่ยมันก็เพิ่มปิ๊งปิ๊งคาไว้อยู่งั้นน่ะเอ้ยถือว่าถ้าเกิดเป็นลีกแถวๆนี้เนี่ยผมว่ามันหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะ ยิ่งถ้าเกิดนะครับใช้ ทีมนะครับ ขัดขวางผลิตแร่ธาตุด้วยโอ้โหบอกเลยว่าบันเทิงเริงรมเลยครับ เอ้ยน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ผมไม่ได้มองถึงลีกสูงมากๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่ใจนะครับเพราะว่าเราขึ้นไปไม่ถึงตรงนั้นอยู่แล้วอะ ของเราเนี่ย เต็มที่เลยขึ้นตำนานเท่านั้นพอนะครับเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะสอนคนที่แบบประมาณเนี้ยเอาแค่แบบปั้นทีมให้แบบขึ้นไปเล่นบนตำนานสักครั้งหนึ่งเนี่ยแค่นี้พอละขึ้นไปสัปดาห์เดียวก็ตกแค่นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะเพราะว่าส่วนใหญ่คงจะเป็นแบบสายฟรีนะครับอันนี้ชัดเจนนะทดสอบกันให้ดูแล้วนะครับว่าติด200หน่วยนะครับไม่มีเพิ่มไปกว่านี้ละ ต้องฆ่าศัตรูเดี๋ยวค่อยเอาไว้ทดสอบจริงๆจังๆอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับ ID ที่ผมเปิดได้แล้วนะครับเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็จะปั้นแม็กก็ปั้นไปเลยครับชิโนบุกับนาเดโกะนะถ้ามันติดดีขนาดนี้นะครับเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ